ฉัดขาบอล
ทำจริงถึงอ่ะทำจริงอ่ะ
<laughs>
ไอ้ก็คิกอินนะ
โอ้ย บังอย่างเดียว พี่เบลวิ่งจนหอบเลย เก็บจ้างเบี้ยว แดงอันแดงอัน ไม่ได้กดสกอร์
เท่าไหร่2-1นะ
โอ้ยโอ้ โอ้ ลูนาติกแล้วครับผม
พี่เพียวพี่เพียว
ต่อบอลต่อบอลต่อบอล ต่อบอลนี่ โดนย่าเราเก็บบอลไม่ได้
จังหวะสุดท้ายยังไม่ดีนะ
ไม่พอโยนนะ
จบ
ตัวหน้าเราเก็บบอลไม่ได้
แล้วพออีกจังหวะอีทำนี่ จำไม่ได้
เล่งมาเบอร์ที่สองนี่ข้าวเนี่ย
เอาบอลลง
ไอ้ยา รับบอลกับหัวเข่า โอ้รับบอลกับหัวเข่า
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่หน้าขาด้วยนะครับหัวเข่าด้วย
เบอร์29ไม่ต้องจับก็ได้ ปล่อยเลย โอ้ยโอ้ย ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
<laughs> อย่า
โรงเรียนเหรอโรงเรียน ออกเลยออกเลยออกเลย อะไรอ่ะ
สั้นสั้นมันดึงช้า
เออนั่นลง ไม่ใช่แมนยูใช่ไหม
ใช่ ฮะ
ถ้าแมนยูก็โต้กลับเร็ว
<laughs> โตกลับเร็วเสียเร็วด้วย
ยิง
ด้วย
ลงลงช่วยกันช่วยกัน4-2เร็ว
ไม่ต้องรีบ
เนี่ยจังหวะนี้ต้องออก
อืมออกช้าออกช้าอีก
บอลลงบอลขวาวะ สวยนิดเดียวนิดเดียว ไป
วันนี้ man of the match คือบอลครับผม
ดันดันดัน อันนี้ฝั่งไหนนี่
สี่ไหม สี่พี่สี่
เอหรืออีนี่
เอเอเอ
อยู่ในสนามอย่างต้องเตะตะโกบอลเลยไม่ตุง ไปยศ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  ใกล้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 ก่อน ยัด ได้เขียวได้เขียว
โอ้สวย
ลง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  ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบที่สอง ตัวชั่ว ลงลงเพียวลงเพียวลง โอ้ย
เฮ้ยอะ
อีกทีนึงอีกทีนึง
มึงก็ถิกได้ใช่ไหมนี่
ยังต่อ อีกทีนึงอีกทีนึง
แค่วางเท้าดีอ่ะพี่สุนัทนี่
สวยโอ้โห พี่บ่าวไปเดี๋ยวเจ็บไปเป็นประตูได้แล้ว
<laughs>
ไปซันขึ้นมาแทนพี่บ่าวเร็ว
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน มันออกตรงนี้แล้วเนี่ยพี่ยุทธอยู่นู่นอยู่อีก
save แรงไว้พี่เบล save แรงไว้ไม่ต้องขึ้นแล้วพี่ save แรง save แรงไว้
เนี่ยเดี๋ยวก็โดนเรา ปล่อย พอนับปุ๊บเริ่มปล่อยให้เริ่มปล่อยแก
พี่นะ save แรงไว้พี่นะ ทักใครวะ ลองนำอยู่นำอยู่ พี่ยศลงมาค้ำหัวกะโหลกหน่อยพี่ค้ำหัวกะโหลก
ส่ง
เฮ้ย ไม่ตัวไม่เป็นแต่ตัวเหรอ
ปาล์ม มาถ่ายต่อทีดิเดี๋ยวกูใส่รองเท้าอะไรก่อน เหลือ10 นาทีแล้ว
ตรงไปหยุดไว้หน้าคนเดียวพ่อตรงไปหยุดไว้หน้าคนเดียวพ่อ จับเลย เบียร์ไปต้อยหลับไปต้อยหลับพี่เปียว
บ่อยไม่ได้เดี๋ยวมันมาเอง บ่อยไม่ได้เดี๋ยวมันมาเอง อย่าดื้อสาอะไรมัน
ไม่เดี๋ยวต่อไปอาจจะต้องให้ คนให้เบี้ยคนจัดนะ
ไอ้เบี้ยคนจัดมันก็ไม่เอานี่มึงเชื่อกู รำคาญมันนี่
พี่ยุทธ
แอจิกบอลแอจิกแอจิก
โอ้ยยินง่ายๆที่จริงอย่ารับปากก็นี่บอกว่าวันพุธนั้นเลิกไอ เอาไอ้นั้นออกไปเลย จองประจำออกไปเลยแล้วก็ไอ้นั้น มีคนคบค่อยโทรยังไงก็มีคนว่างอยู่แล้วมีสนามว่างอยู่แล้วกลัวอะไร
พอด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 ไม่แล้ว
ไม่งั้นให้กูจัดการเองก็ได้
หมดเร็วก็หมดเร็วบีบเลย ตีบีบแล้วก็หมดเร็ว หมดแล้วหมดแล้ว ครับสวัสดีครับไม่แล้ว
กดสกอร์หน่อยครับนี่70เอ้ย72หรือ5 62นี่
กดอีกลูกหนึ่งกดเป็น6-2
อ๋อ62เหรอ ไม่วันนี้งานแต่งก็เยอะพี่ ออกบวชด้วย นี่ผมโชคดีเพราะว่าผมไม่โดนงานเอง
มุมเดิม 6-3
6-3กดแล้วกดแล้ว
ต้นอย่าเสียน6-3แล้วต้น
ว้าย จับบอล สวยจอด
64 64
ทัน
อ้าว
ช่วยกันดิบอลบอล
เอาไปเร็วไปเร็ว
บอล ยิง ได้ได้
สวยไปเพียบไป ขวาขวาสวย เอาละเอาละ ทัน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  เลยเลย ทัน
อยู่หน้าอยู่หน้าเก้าคนนี้เก้าคน คนเดียวพอคนเดียวพอ เล่นเบา
8 วิ8 วิไม่เกิน8 วิเสียทุ่ม กดไหมกดไหม ไม่เกิน8 วิ เปลี่ยนข้าง
ไว้ เล่นเล่น ดีดีดี สวย สวย เออ ไอ้
มาเร็วเว้ยวันนี้
เร็วเล่น
บวชไหมนี่
สดสด เปลี่ยนเปลี่ยน ได้ได้ได้ ไว้บอลพามาพาไปพาไปพาไปเขาไม่เข้าพาไป ไป
สนามสองเหลือเวลา5 นาทีค่ะขอบคุณค่ะ
50 วิ50 วิ
เข้าในเลย
หมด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 
หมด